来来来。Uh huh. uh huh. สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ w w w s i l 2 t h a i o r g coolcamp. com และ Facebook สิทธิ์คูแชมป์ครับแลนะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด, like, กดแชร์ให้ช่องสิทธิ์คูแชมป์ด้วยนะคะ